ร้อยเรียน
ตรงนี้มัน300กว่าครับผม
300กว่าเรียนนาหลวงหมดแล้ว
ครับผมไปไหน
มาเรียนฟรีกินฟรี
ครับ
สมบูรณ์ลองไปดูด้วยคือว่าค่าใช้จ่ายที่เราเบิกไปเนี่ยก็เบิกไป10 กว่าล้านนะที่บางกอกอารีนาที่บางบอนที่ฮอสพิทลเนี่ยวันละ1,000 กว่าบาทเนี่ย ของเราเนี่ยเราไปเบิกตรงนั้นได้ไหมสมบูรณ์นะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ของเราเนี่ย เรายังไม่ได้เก็บแต่ว่า ต้องหาทางว่าจะเอาเงินที่ไหนมาคืน ไม่ใช่เขาจะว่าอะไรไหม
ต่าง
ไม่เขาย้ายไปอยู่ที่สีแดงย้ายไปอยู่ที่
ครับอย่างนั้นโอเคถ้าแล้วก็ได้จำนวนคนเท่ากับห้องน้ำที่ ทั้งหมด4 ยิมเนี่ยได้400คน
เราจะเอาหญิงก็ให้เป็นห้องน้ำหญิงทั้งหมดเลย8 ห้อง
ถูกครับถูกครับก็คือยิมนี้
ว่า100
ก็เพื่อนก็ต่อยมวยแต่แม่ไม่ให้ต่อยแต่เราไปซ้อมกับเขา
ไปซ้อมเขา
ตั้งแต่ป .4 ป .5
อ๋อครับ
ที่อยากให้เตรียมการไว้ก่อนเผื่อถ้าสมมุติว่า แม่โอ้โหมันฮือฮาขึ้น
มันจะได้มาดีด้วย
แล้วมันเป็นของเราด้วยเป็นเอกเทศ บางขุนเทียนก็1,000แล้ว
แถวนี้ยังไม่มีโรงพยาบาล
เราไม่มี
มีคิวสองครับ
เดี๋ยวมันแยกออกจากกันก็ทำไม่ได้
เตียงละ2 คนมันยังได้นะ
รวมไม่ได้แล้ว เมื่อวานผมบอกในที่ประชุมไปแล้ว เมื่อวานไปประชุมด้วยป่ะ แล้วก็ไปขอใหม่30 ล้าน เข้าเมื่อกี้ไหม
แปลว่าโรงพยาบาลเขาจะจัดการเองแต่เนี่ยอาจจะเป็นส่วนกลางทำเพิ่ม
เฮ้ยเขียวก็ได้ทำอ่ะให้เขียวก็ได้มาดูเงี้ย
ทำเป็นแดง
เข้าใจทุกคนต้องการจะทำให้
ไอ้นอกมันเป็นอะไรวะทางเดินเรื่องอะไร เราลงมา สี่อันเนี่ยอาจจะพุธสัปดาห์แรกเสร็จลงแห่งหนึ่งสัปดาห์ คือทั้งสี่อันนะสมมติจะให้เสร็จพร้อมกันทั้งสองสัปดาห์
ดูแลก็คือเรื่องระบบเนี่ยตรงนี้ครับ
ไม่ใช่แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอื่นอะไรเราต้องรู้ไว้เลยเราจะได้เตรียมว่าเราจะ ถามดูก่อนคือเราต้องมี
มีพร้อมหมดนะ CCTV อะไร มีในยิมก็มีครับผม